มีที่อยู่ที่บ้านด่านนี่เยอะเลยนะครับดูท่าทางแล้ว
ก็พอสมควรละค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตึกแถว แล้วก็มีคนเขาเช่าอยู่
อืมครับ
ฉันให้ลูกน้องเก่าดูแลให้นะคะ แต่ก็รั่วไหลเยอะค่ะ
อืม
เพราะไม่มีใครดูแลอย่างจริงจัง
ครับ
ฉันก็เลยคิดจะขาย
อืม ขายที่ที่บ้านด่านเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ลูกเอ้ยนี่ถ้าแม่ไม่ติดธุระนะก็คงมาทันเห็นหรอกเนี่ย
ชื่นไม่รู้นี่คะว่าเขาจะกลับเร็วอย่างเงี้ยนี่คุณพ่อก็เรียกคุณอาพันธ์เข้าไปคุยด้วยพักนึงก็ออกมาจากห้องพร้อมกันนะคะ
เหรอแหมความจริงลูกน่าจะถามเขานะว่าเขาจะไปไหนกันน่ะ
คือชื่นไม่ทันได้คิดอะค่ะชื่นมัวแต่กังวลอยู่ว่าทำไมคุณแม่ไม่มาสักที
เอาเถอะลูกโอกาสหน้ายังมี จับตาดูไว้ให้ดีกันแล้วกันนะมีอะไรก็ กิ๊กมาเลยนะจ๊ะอ่ะงั้นวันนี้ก็ไปทำงานเถอะลูกแม่กลับก่อนค่ะนะจ๊ะ
เข้าใจว่ามันจะต้องลำบากแค่ไหนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะครับ เพราะเขาเองเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ
คุณก็ช่วยๆหน่อยกันแล้วกันค่ะไม่ใช่หากันแล้ว
ไม่อยากให้ขายเลยค่ะ
คุณ ถ้าขายก็ลำบากแน่ค่ะ
เข้าใจครับเออ
เออสีว่าเรากลับกันดีกว่าค่ะ
ครับผมนะครับ <laughs> ถ้างั้นขอตัวกลับก่อนนะครับสวัสดีครับ
กลับก่อนนะจ๊ะ
เชิญ
เอ๊ะ ทำไมคุณดูสนิทสนมกับคนพวกนั้นจัง
ผมเกิดที่นี่ฮะ เดี๋ยวเชิญด้านนี้ครับ
ความจริงบ้านที่เนี่ยมันก็เก่าแก่มากแล้วนะคะ แล้วพวกคุณน่ะก็อยู่ที่นี่มากันตั้งนานแล้ว ตัวฉันเองอ่ะก็ไปตั้งรกรากอยู่ที่เมืองนอกเมืองนาแล้ว ไม่มีใครคิดจะกลับมาอยู่ที่นี่ เก็บไว้อ่ะก็ไม่มีใครดูแลให้ฉัน
คุณนายไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ พวกอีฉันนะคะ จะดูแลเองค่ะ ตรงไหนผุพังและเสียหายเนี่ยพวกอีฉันน่ะซ่อมเองค่ะ คุณนายอย่าขายเลยนะคะ เห็นใจพวกเรานะคะ
ใช่ใช่คุณนายอย่าขายเลยค่ะ ถ้าคุณนายต้องการค่าเช่าเพิ่มอะเราคุยกันได้นะคะ คุณนายอย่าขายเลยนะ
ใช่ครับ
เราเดือดร้อนกัน
ผมว่าอย่าขายเลยนะครับเพราะว่าที่ตรงเนี้ยพวกเราอาศัยอยู่กันแต่สมัยปู่ย่าตายายมาแล้วถ้าเกิดคุณขายไปเนี่ยพวกเราก็เดือดร้อนไม่รู้จะย้ายไปอยู่ที่ไหนครับเห็นใจพวกผมเถอะครับ
น้ำปั่นหน่อยนี่น้ำปั่นน้ำปั่นกิน
ถ้าเขาต้องขายที่จริงๆอ่ะทิพย์กับลูกอ่ะคงลำบากแน่นอนเลยค่ะ
โทษครับ
นี่เราถึงไหนกันแล้วคะเนี่ย ฉันว่าเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันดีไหมคะคุณพันหิวหรือยังคะ
ยังไม่หิวครับยังไม่ค่อยหิวเลยลงรู้สึกเฉยๆอยู่เลย
น่านะคะทานอะไรกันก่อนจะได้คุยกันต่อ ฉันยังไม่ได้ถามคุณเรื่องที่คุณเป็นคนบ้านด่านเลยนะคะ
ครับผมคือจริงๆแล้วผมบอกให้ก็ได้ก็คือ ผมไม่ใช่คนในตลาดบ้านด่านหรอกครับคือผมเป็นคนบ้านนอกแบบว่า ทำนา
อ๋อเหรอคะ เรื่องที่ฉันจะขายตลาดนะคะ
ครับผม
ไม่ทราบว่าฉันจะรบกวน ปรึกษาคุณได้ไหมคะเผื่อคุณจะให้ความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมกับฉัน
ครับ
เผื่อบางที ฉันอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะคะ ไหลนุ่ม บรรยากาศดีดี
ครับ ครับ
ทานอะไรกันดีคะ
ทานอะไรดีเดี๋ยวต้องแล้วแต่ละกันนะครับคือว่ามันจะมีร้านสองร้านนะครับ ตรงนี้นี่เป็นอาหารอินเดียนะ ตรงนี้นี่เป็นอาหารแบบอาหารอิตาเลียนนะก็คืออยากทานอะไรดีครับ
จะเลี่ยนไหมคะ
อิตาเลียนนะครับได้ครับเดี๋ยวเราเชิญทางนี้ครับผม
คุณพันโอ้ย
อ้าวพี่เปรม อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เปรมครับ คือว่าผมมาเป็นเพื่อนกับคุณ
พอดีเราจะมาหาข้าวทานกันนะคะแล้วก็นั่งฟังเพลงเพราะๆต่อไปด้วยกันไหมคะ
มาทานเป็นเพื่อน
ไม่เป็นไรนะครับตามสบายพอดี ผมมีนัด
นะ
โชคดีครับ
โอกาสหน้านะคะ ไป
ครับผมครับผม
เลี่ยนดีกว่านะคะจะได้เลี่ยนๆมาไปค่ะ
ครับผม
เอ๊ะเพลงพร้อมเปล่าคะ
ฉันนี่แทบจะไม่เชื่อสายตาตัวฉันเองจริงๆนะว่าไอ้พันมันจะเปลี่ยนเป็นรสนิยมแบบชอบของเก่า
ไม่แน่เนอะบางทีคนชอบ antique ไงนี่อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้แบบเป็นของเก่าแต่ว่า overhaul แล้วไงเป็น turbo twin cam overhead shaft
Overhead camshaft อย่างเงี้ย
นั่นแหละ วิ่งนี่นะเสียงดังฮ่อ
แล้วมาท่อมระเบิดเนี่ยระเบิดท่อ
สนุกเชียว
ไง
พี่พัน
ฮะ
นี่นี่
อะไร
มาดิ
เข้าไปทำงานก่อน
มาดิก่อน โอ้ย นี่เล่าให้ฟังว่าไง
อ๋อคือว่าเรื่องราวนี่
ไม่ต้องเขินไม่ต้องบอกก็ได้บอกฉันคนเดียวก็ได้บอกฉันก็ได้ฉันไม่ไปบอกใครคนอื่นหรอก
ฟังด้วยกันนี่แหละ
ขยันขยอขนาดนี้มันก็ต้องเล่า จะให้เล่าอะไร
อ้าว
มันไม่มีอะไร นี่พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
ก็เรื่องนั้นน่ะ
เรื่องนั้นเรื่องไหนนี่ซีเรียสป่ะเนี่ย
overhead
คุณพันหนีมาอยู่นี่เอง
ไม่หนี
ฉันอุตส่าห์ไปตามหาที่ห้องทำงานมันน่ะ
เอ้าไปหาผมทำไม
ไปกันยังคะ
ไปไหนครับ
ทานข้าวไหมคะ นะคะไม่ต้องห่วงหรอกฉันบอกเจ้านายคุณไว้แล้วนะคะ
เอาครับเอาครับเจอกันครับเดี๋ยวไปแถวๆนี้แล้วกันนะครับคือไม่ไกลมากนะครับ
ยังไงก็ได้ค่ะขอให้ไปคุณค่ะ
ครับ เชิญครับ เชิญครับเชิญครับ
โอ้
ย พากันสงสัยพากันไปตะบันหมาก
ที่ผมบอกพี่อย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่า overhaul ไอ้ turbo overhead camshaft อะไรแล้วนะอันนี้เทอร์ไอ้ overhaul turbo overhead crankshaft twin cam 24 วาล์ว36 แหวน 64 กำไลไม่รวมสร้อยกับจี้ฝังเพชรโอ้โหนี่แล้วไปกับพี่พันหัวฉีดนะพี่คิดดูดิ
ลูกสูบทำงานตาย เผลอลูกสูบแตก
ฮัลโหล ครับ จะ อ๋อจ้าจ้าจิมเหรอ ว่าไงครับ จ้า เย็นนี้เลยเหรอ ได้จ้าได้โอเคเย็นนี้เลยก็ได้
เฮ้ยถ้าแกไม่ว่างฉันไปแทนฉันชอบจิ๋มเนี่ย
จ้าได้จ้าเย็นนี้เจอกันแล้วกันนะ โอเคนะจ้า สวัสดีจ้า พี่อะทะลึ่งแสดงว่าในหัวพี่เนี่ยมันมีอยู่แต่เรื่องพันนี้ทั้งนั้นอ่ะ
ทำไมก็น้องจิ๋มไม่ชอบอยู่แล้ว
คนชื่อจิ๋ม
วันนี้เมียไม่มี วันนี้ฟรีหนึ่งวันไม่มี วันนี้ฟรีหนึ่งวัน
ชื่น ลูกแน่ใจนะว่าคุณพ่อเนี่ยไม่ได้ไปกับยายสมรศรีแฟนเก่าเขาอะ
แน่ใจค่ะคุณแม่ คุณพ่อเนี่ยออกไปประชุมกับท่านประธานค่ะคุณแม่ แต่พอสายๆหน่อยนะคะ แฟนเก่าคุณพ่อก็มา แล้วก็ออกไปกับคุณอาพันธ์สง่าค่ะ
เป็นไปได้ไหมว่าเขาให้คุณพันสง่าพาออกไปเพื่อที่จะไปนัดเจอกันข้างนอกอะ
คงไม่มั้งคะแม่ คุณแม่ลองทานนี้สิคะอันนี้อร่อยนะคะคุณแม่
ใจจ้ะลูก
คุณแม่ คุณแม่ดูนั่นสิคะ
เฮ้ย โอ๊ยตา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 ยนี่ลูกเราต้องจับตาดูให้ดีๆเลยนะ อาจจะเป็นไปได้นะลูกว่าคุณพ่อเนี่ยวานให้คุณพันสง่าพายายสมรศรีออกมาเจอกันข้างนอก
คุณแม่คะ คุณแม่สงสัยไหมคะว่าทำไมคุณอาพันสง่ากับแฟนเก่าของคุณพ่อเนี่ยถึงได้สนิทกันขนาดนั้นนะคะ
ดิฉันไปอยู่อเมริกาซะนานนะคะเลยไม่รู้ว่าเมืองไทยเนี่ยมีที่เที่ยวสนุกๆอย่างนี้ด้วย
ผมก็ไม่ค่อยรู้จักที่เที่ยวหรอกครับไม่รู้เรื่องเลยครับ
นี่ขนาดไม่รู้จักเหรอคะเนี่ย เอาอย่างนี้ดีไหมคะ คืนนี้ถ้าเกิดไปทำธุระเสร็จแล้วเนี่ยเราไปหาที่เที่ยวต่อสนุกๆกันไหมคะ
ก็ จะดีอะครับ
ทำไมจะไม่ดีล่ะคะ ดีสิคะเผลอๆว่าถ้าเกิดว่าฉันสนุกมากๆบางที ฉันอาจจะไม่ขายบ้านไม่ขายที่ที่กรุงเทพก็ได้ จะได้มาเที่ยวไปไปมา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 ไปไปยังไงคะ ดีไหม
จริงเหรอครับ
จริงสิคะ
อุ้ยทางนั้นก็ดีสิครับ
นะคะ
ครับผมก็เดี๋ยวจะไปไหนอยากไปไหนบอกผมเดี๋ยวผมบริการเต็มที่เลยครับ
โอ้ยคุณพ่อน่ารักจังเลย
น่ารักเหมือนกันครับ ครับเดี๋ยวเชิญทานข้าวก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์นะครับผม
ดีเลยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อเหรอคะ ตอนนี้คุณพ่ออยู่ที่ไหนคะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะคุณพ่อ
อยู่ไหนลูก
ตอนนี้นะคะคุณพ่อกำลังทานข้าวกับท่านประธานอยู่เสร็จแล้วเนี่ยตอนบ่ายก็จะต้องประชุมต่อค่ะ
เอ๊ะทำไมอย่างนั้นล่ะ นี่ก็แสดงว่าพวกเขาไม่ได้นัดเจอกันนะสิลูก แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงฮะสองคนนี้ถึงได้ออกมาด้วยกันอย่างเงี้ยมันชักจะยังไงเนี่ยชอบกลแล้วนะลูกนะฮะดูสิ
คุณแม่ เดี๋ยวชื่นจะต้องกลับไปทำงานแล้วล่ะค่ะ
อ๋อเหรอ
นะคะ
อยู่ต่อนะ
ค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ค่ะ เฮ้ย งงจริงๆ
โทษทีค่ะพี่ที่มาช้าไปกันเลยไหมคะ
เอาไม่ทานอะไรก่อนเหรอจ๊ะ
ไม่ละค่ะ
โอเค เออแล้วแน่ใจเปล่าว่าเขานัดกันที่ผับอากู ทำไมเขาไม่นัดที่นั่น?